โรงเรียนบ้านแก้งนาง โดยการบริหารงานของนายสมบูรณ์ ศรีหาพล ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 21 คน ประกอบไปด้วย ข้าราชการครู 17 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 285 คน ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการระบุวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายไว้อย่างชัดเจน มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนปฏิบัติการประจำปี แผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน มีคำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบ การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีแผนการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วม โดยมีการประชุมและมีการบันทึกการประชุมครูอย่างน้อยเดือนละครั้ง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละครั้ง การประชุมผู้ปกครองและชุมชนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ด้านที่ 2 การบริหารการจัดการเรียนรู้ มีคำสั่งจัดตั้งครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชา มีการกำหนดรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างชัดเจน เช่น การใช้กิจกรรม Active Learning ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีหน่วยการเรียนรู้ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ทุกคนอย่างน้อยคนละ1รายวิชา มีการกำหนดนโยบายการใช้ ICT ในสถานศึกษา มีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ภายในห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องเรียนอย่างครอบคลุม มีโทรทัศน์ที่พร้อมใช้การได้เป็นปกติทุกห้องเรียน ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ มีคำสั่งมอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบ ได้จัดทำทะเบียน บัญชีการเงินงบประมาณ และเงินอื่นๆที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และจัดทำทะเบียน บัญชีวัสดุครุภัณฑ์ที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้มีการจัดทำโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบให้มีความปลอดภัยกับผู้เรียน มีการบริหารจัดการและใช้ประโยชน์อาคารสถานที่อย่างคุ้มค่า เหมาะสมกับบริบท บริเวณสนาม อาคารเรียน มีความร่มรื่น ปลอดภัย ห้องน้ำสุขาสะอาดปลอดภัย มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการจัดระบบการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีและเหมาะสม ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีแผนการพัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้ และคุณลักษณะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน พัฒนาวิชาชีพ ตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งเสริมและพัฒนาให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ ทักษะความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแก้งนาง เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2564 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET และ NT ของนักเรียนปีการศึกษา 2564 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนพัฒนา NT บรรลุเป้าหมายของเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดมุกดาหาร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนนพัฒนา O-NET บรรลุเป้าหมายของเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดมุกดาหาร จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านแก้งนาง สามารถสร้างความมั่นใจได้ว่า ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน สามารถสร้างนักเรียนของโรงเรียนบ้านแก้งนางให้เป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐาน และเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติสืบไป